ซ้ำซากเหลือเกินกับการขวางรถพยาบาลแต่เหตุเศร้าครั้งนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าปลายทางแล้วผู้ป่วยที่อยู่หลังรถพยาบาลที่เขาพยายามจะช่วยกันเนี่ยคือเป็นโรคน่าจะเป็นหัวใจกำเริบแบบเฉียบพลันเลยเพราะว่าปกติก็แข็งแรงดีไปเฝ้าเขาเก็บสตอแป๊บเดียวมันเหมือนช็อกอะคุณผู้ชมแล้วพอขวางแบบนี้เป็นแท็กซี่ป้ายเขียวผู้ป่วยเสียชีวิตในเวลาต่อมาคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่ขวางถนนกันหน่อย
อืม อื้อฮือ
เอาอย่างนี้ ก็ไม่ได้อยากจะไปปรักปรำหรือทำให้เขารู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมเขาถึงได้แบบทำอย่างนี้วะคิดในแง่ดีที่สุดคือไม่รู้ไม่เห็นคิดว่าไกลแล้วพยายามจะเบี่ยงหลบรถกระบะคันสีดำกั้นคอกที่อ้าวเห็นเขาทะเลาะกันปุ๊บ
อือๆ ๆ อืม
กูไม่อยู่แล้วกูไปละ
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นว่ารถมาหยุดอยู่ตรงนี้เห็นแค่นี้เห็นแค่ตรงนี้นะ
อา อา
ก่อนหน้านี้ไม่รู้แต่หลายท่านที่ขับขี่รถบนท้องถนนพอได้ยินเสียงแบบนี้ก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าเอาเบี่ยงซ้ายให้ชิดที่สุดให้เขาไปก่อนเขาไม่ได้รีบไปหาบุพการีแหละแต่ว่ามีผู้ป่วยแน่ละเสียงไซเรนมาขนาดนี้ถูกไหม
อืมๆ
ก็ต้องปล่อยให้เขาไปแต่สุดท้ายปลายทางอย่างที่บอกว่าพอไม่ชิดทางซ้ายอ่ะ
ค่ะ
สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเลยนะครับแล้วพอมันเกิดการชนกันขึ้นเพราะคันนึงก็เบี่ยงหลบกระบะคันนึงก็ตีซ้ายไปปุ๊บมันก็ไปชนกันกลางลำแบบนี้ภายในรถมีผู้ป่วยคือคุณประดิษฐ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแกหน้ามืดวูบหมดสติน่าจะหัวใจกำเริบเมื่อเช้าวานนี้เองไปดูคนงานเก็บสตออยู่ในสวนญาติรีบประสานทางอบต.กำมะลานำตัวส่งโรงพยาบาลนี่คือที่ภูเก็ต
ค่ะ
ก็เปลี่ยนมาขึ้นรถพยาบาลที่ถนนกำมะลาป่าตองมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ตแต่พอมาถึงจุดเนี้ยพอชนกันเกิดขึ้นงึกงึกงักงักยึกยึกยักยักสรุปไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลไม่ทันพยายามจะปั๊มช่วยแล้วปรากฏยื้อไม่ไหวตายนะครับผู้สื่อข่าวไปคุยกับทางลูกสาวคนตายบอกไม่คาดคิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุกับพ่อตัวเองเพราะพ่อยังแข็งแรงดี
ไปไม่ได้ อืม อืม
หลังเกิดเหตุทางฝั่งคนขับรถแท็กซี่คันนั้นน่ะลักษณะป้ายเขียวอย่างนี้ก็เรียกเขาก็จะบอกว่าอย่ามาเรียกแท็กซี่เรียกลิมูซีนสิอ่ะลิมูซีนก็ได้คนขับลิมูซีนสนามบินน่ะยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาขอโทษหรือชี้แจงอะไรครอบครัวก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเอาผิดเขารุนแรงแต่อยากฝากบอกเหตุการณ์หน่อยว่าเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้
อาๆ อืม
จะมาบอกไม่ได้ยินเสียงไซเรนก็ไม่ได้หรืออาจจะไม่เห็นไฟวับวาบไม่เป็นไรแต่เสียงมันเราอยู่ตรงนี้เรายังได้ยินเลยคุณจิรนันท์ถูกไหม
ค่ะ
เขาอยู่คันหน้าน่ะเขาจะไม่ได้ยินแล้วจะต้องรู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบตื่นรู้ในการชิดซ้ายได้อย่างไรเอาฟังเสียงทางลูกสาวคนตายหน่อยนะครับ
เราก็เป็นคนใช้รถใช้ถนนคนหนึ่งแค่เราได้ยินเสียงเราก็สมควรที่จะหลบให้เขาแล้วคิดว่าถ้าเขาหลบแล้วไปได้ถึงโรงพยาบาลได้เร็วหรือทันท่วงทีอ่ะมันมันคงไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันมันมันเป็นอย่างนี้
อืมก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
อืม
บอกว่าโรคหัวใจน่ากลัวเนาะบางทีมาเห็นกันอยู่แข็งแรงแข็งแรงอ่ะวันดีคืนดีมันอาจจะแบบ heat stroke หรือบางทีมันอาจจะช็อตกระทันหันแล้วก็คือ
ใช่
เนี่ย เสียใจอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงตำรวจสภ.กระทู้กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูเจตนาแหละเนาะ
ค่ะ
ว่ายังไงแล้วเดี๋ยวต้องเรียกตัวมาสอบกันว่า สมมติมาหงายไพ่แบบ หูไม่ค่อยได้ยิน
อ้าว
สมมติ
อืม
ไหมหรือยังไงก็ต้องรอดูเพราะถามว่ามันจงใจขวางไหมตอนแรกก็เตรียมเตรียมจะง้างมาเลยเต็มที่แต่พอเห็นเหตุการณ์แล้วอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าเต็มคือตั้งใจขวางพูดง่ายๆจะหลบกระบะกั้นคอกแต่ไม่ชิดซ้ายก็มีความผิดเพราะสุดท้ายถ้าคนในรถตายเนี่ยโดนข้อหาคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
อืม อืม อืม
ถึงแก่ความตายโทษ
กองปราบ กองปราบเคยบอกเหมือนกันนะ
โทษมีนะ
โทษมีค่ะ
จำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนนะ
แล้วกองปราบเคยออกมาเตือนก่อนหน้านี้นะ บอกว่ากรณีถ้าสมมติว่าตั้งใจขวางเลยอ่ะ
เนี่ย
คุณอาจจะโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นก็ได้นะนะคะ ถ้าหากว่าทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในรถถึงแก่ชีวิตแบบนี้นะคะ
อืม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ